กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านครับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่อง เพื่อนๆพี่ๆที่กำลังชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับผมถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่าจะกดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็คือพระผงหลวงปู่มั่นภูริทัตโต รุ่นครบรอบหกสิบปีวันมรณภาพ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนะครับผมซึ่ง สร้างขึ้นจาก ผงว่านนะครับผมแล้วก็มวลสารมงคลต่างๆนะครับผมที่ ได้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้รวบรวมเก็บนะครับผมที่มีความเกี่ยวพันกับหลวงปู่นะครับผมอย่างเช่นไม้ที่ใช้สร้างกุฏิของหลวงปู่มั่นนะครับผมที่วัดน้องวัดป่าหนองผือนาในนะครับผม แล้วก็พุทธพิธีพุทธาภิเษกเนี่ยค่อนข้างที่จะยิ่งใหญ่นะครับผมปลุกเสกกันถึงห้าวาระนะครับผม เดี๋ยวรายละเอียดในส่วนขยายนะครับผมจะให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับรับชมไปพร้อมๆกับผมเลยครับ รูปลักษณ์ในการจัดสร้างนะครับผมก็คล้ายๆกับพระสมเด็จนะครับผม ก็จะเป็นรูปของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตในลักษณะนั่งสมาธิเต็มองค์นะครับผมในซุ้มเรือนแก้วนะครับเนี่ย ครอบเรือนแก้วคล้ายๆกับพระสมเด็จนะครับผม นั่งบนตั่งขาสิงห์ นะครับผมด้านล่างเขียนพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต เนื้อหามวลสารเรียกได้ว่าเข้มข้นจริงๆนะครับผมตามที่กราบเรียนนะครับผมก็จะเป็นผงว่านแล้วก็ ผงพุทธคุณ มงคลต่างๆนะครับผมรวมถึงไม้ที่ใช้สร้างกุฏิของหลวงปู่มั่นนะครับผมก็ บดผสมลงใน พระที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผม เนี่ยด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็น ตัวอักษรเป็นความตอนหนึ่งในโมรปริตนะครับผมที่เรียกกันว่าคาถายุงทองนะครับผมที่ หลวงปู่มั่นท่านยกย่องให้เป็นเลิศเกี่ยวกับเรื่องของแคล้วคลาดนะครับ นะฮะ นะโม วิมุตตานังนะโมวิมุตติยานะครับผมนี่ก็จะเขียนเป็นวาระ น้อมรำลึกครบรอบ คล้ายวันมรณภาพปีที่หกสิบ หลวงปู่มั่นภูริทัตตเถระนะครับในวันที่ สิบ พฤศจิกายนปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จังหวัดสกลนครนะครับผม ขยายให้ดูมวลสารกันอีกครั้งหนึ่งครับเรียกว่าเข้มข้นแบบสุดๆนะครับผม เนื้อว่านเนื้อมวลสารต่างๆดู ตัวตัดด้านข้างนะครับพระก็ไม่หนาไม่บางครับ มีบิ่นเล็กน้อยนะครับผม มีบิ่นเล็กน้อย พระ ในปัจจุบันนี้ถ้าจะเห็นกันตามแผงพระต่างๆนะครับผมราคาก็ไม่ได้สูงอะไรมากนะครับผมราคายังอยู่ที่หลักร้อยกลางๆนะครับ อย่างองค์นี้ก็ ผมได้มาจากญาตินะครับผมที่ ได้ไปใน งาน วันมรณภาพของหลวงปู่มั่นครบรอบหกสิบปีนะครับผมที่วัดป่าหนองผือจังหวัดสกลนครนะครับผมก็ได้ เมตตา จากพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับผมให้มานะครับผมก็นำมาแบ่งให้ผมด้วยนะครับผมก็เลยได้มีโอกาสนำมารีวิวให้กับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม วาระในการปลุกเสกนะครับผมในครั้งที่หนึ่งนะครับผมก็คือวันที่เก้าสิงหาคมปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนะครับผมได้รับเมตตาจากพระอาจารย์ชาตรีประพัฒน์ ประภัสโลนะครับผมถ้า พูดเอ่ยชื่อนามพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผิดนี่ก็ต้องขอ อภัยเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม หลวง หลวงพ่อชาตรีประภัสโลนะครับผมวัดป่าโสพลธรรมารามอำเภอ วานรนิวาสจังหวัดสกลนครนะครับผม อธิษฐานจิตครั้งที่สองนะครับผม ที่พระธาตุเชิงชุม จังหวัดสกลนครนะครับผม พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่อธิษฐานจิตในวันนั้นก็จะมีหลวงปู่ผ่านปัญญาปทีโปวัดป่าที่ปุญญารามอำเภออากาศอำนวยนะครับจังหวัดสกลนครแล้วก็มีหลวง หลวงปู่บุญหนาธรรมทินโนวัดป่าโสตถิผลนะครับผมมีพระอาจารย์บุญพินหลวงปู่หลวงปู่อ้มนะครับ แล้วก็ ครั้งที่สามนะครับได้รับการอธิษฐานจิตในวันคล้ายวันเกิดของหลวงปู่บุญมาวัดป่าศรีพนมอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะครับผมวันที่สามสิบกันยาปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนะครับผมครั้งที่สี่นี่ หลวงตาแตงอ่อนเมตตาอธิษฐานปลุกเสกเดี่ยวนะครับผมในวันที่ห้าพฤศจิกายนปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนะครับผมแล้วก็ อธิษฐานใหญ่นะครับผมในวันที่สิบพฤศจิกายนปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนะครับผมตรงกับวันที่ระบุไว้ด้านหลังขององค์พระนะครับผมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ มาแสดงมุทิตาจิตในงานครบรอบ หกสิบ ปีวันมรณภาพที่ วัดป่าบ้านหนองผืออำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนครนี่เรียกได้ว่า พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่อยู่ในสายหลวงปู่มั่นนะครับผมมาแทบจะ ครบหมดทุกองค์นะครับผมมาร่วมคับคั่งนะครับแล้วก็ อธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับผมเพราะฉะนั้นเรื่องพุทธคุณนะครับผมที่มีอยู่ในองค์พระนี่เรียกได้ว่า เป็นพระหลักร้อยพุทธคุณหลักล้านนะครับ นี่ฮะ ลักษณะ การจัดสร้างก็รูปแบบทางศิลปะก็อาจจะธรรมดานะครับผมแต่ความเข้มเข้มข้นฮะของ มวลสารแล้วก็ พุทธานุภาพนะครับผมที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์อธิษฐานจิตลง ถือได้ว่าเป็นพระที่ มีความน่าสนใจแล้วก็น่าเก็บอาราธนามาไว้ใน ครอบครองเป็นที่สุดนะครับผมนะฮะ ให้ดูมุมต่างๆนะครับผมพระองค์นี้ อาจจะมีบิ่นเล็กน้อยนะครับผมแต่ว่าโดยรวมแล้วก็ถือได้ว่า สภาพสวยงามนะครับผม ถึงวันที่ผมนำมารีวิวให้เพื่อนๆพี่ๆนี่ก็ น่าจะสิบกว่าปีพอดีนะครับผมพอปีปีห้าสองตอนนี้ปี หกสี่นะครับผม สิบสอง สิบสองปีพอดีนะครับผม นะฮะ เครื่องตัดตัดจากด้านหน้าไปด้านหลังนะครับผมก็จะมีรอยขอบพลิกปิ้น ด้านหลังเล็กน้อยนะครับผม นะฮะรายละเอียด สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณมากๆครับ